รอก่อนรอก่อน
ไว้ หน้าไหม
ลงเมืองคนหนึ่งก็ได้
พี่โอมหลบดีๆนะพี่
มึงลงเมืองไปโอมวิ่งตามริมเมืองอ่ะ
พี่จะเพิ่งลงมามันเห็นมันวิ่งมาทางนี้
ไม่ใช่ไงล่อความสนใจไง
แอบไปก่อน
เฮ้ยยิงเลยไหมพี่มันอยู่กลางถนนอ่ะ
ไม่ได้มันอยู่ ไม่ตายมันเข้าบ้านในสาม รอมันข้ามบ้านดำอ่ะค่อยยิง
มันอยู่ไหนแล้ววะ
จังหวะมันจะข้ามแดงหนึ่งจังหวะมันจะข้ามแดงหนึ่งเป็นที่โล่งไงช่วยกันยิง
บ้านแดงสาม
ผมว่ามีสไนว่ะ ไอตัวแรกแม่งกระเป๋าใหญ่ว่ะพี่ ไม่ใช่ไหม
ม็อบจองนะม็อบจองนะตัวท้าย
กระเป๋าเขียว ตัวสุดท้ายเลยหรือเปล่าวะ มันจะข้ามมาบ้านแดงหนึ่งแน่นอนผมว่า มันจะดิสหรือเปล่าวะ
ถ้ามันจะแคมป์ผมทำตี้แป๊บนึง
แดงสองมันยืนอยู่วะน่ะ
ผมว่าแม่งดิสแน่เลยวะ เฮ้ยยิงเฮ้ยไม่ต้องยิงนะเว้ย รูดมันทันเหรอพี่ไม่ทันหรอกมั้ง เฮ้ยมันออกมาวะประตูหน้าระวังระวัง มันมีข้ามแล้วพี่ป๋อม เฮ้ยอ้อมหลังบ้านนั้นยิงอ้อม ข้างหน้ามีนะระวังข้างหน้ามีระวัง สวยสวยตายหมดตายหมด สวยสวย
โอ
กูข้อศพหนึ่ง ผมขอศพชุบพางเถอะ
10 JQ อ่ะพี่แคน10 JQ
เดี๋ยวชอบเลยสัตว์บอกลงมาใหม่ด้วย
พี่ป๋อมขอเรียกผมขอเรียกหน่อยสองอัน
โอ้โห
ผมเราแคมป์ให้มันดัน
พี่ปอมผมขอดีสองอันเลย
เฮ้ยตำรวจมาตำรวจมา ไม่ทำไมปืน
พี่บอกว่าชุด ขอชุดใส่ดิ ไปแล้ว
แคมป์มาแคมป์มาแคมป์เร็ว
เสียงปืนแม่ง
เออมึงดิไปเลย
แปลก
ชุบพางไอ้มา